บ้านโฟมใช่ไหมดูทีวีเรื่องบ้านโฟมความจริงบ้านโฟมนั้นเราอบรมไปเมื่อวานเองนะนะบ้านบ้านบ้านโฟมนี่ก็คือบ้านที่สร้าง
ครับ อ๋อ
สร้างสร้างให้ลอยน้ำหรือเปล่าครับ
ไม่หรอกครับบนดินมันเป็นพื้นดินนะ
สร้างบนดิน จะ จะสร้างบนพื้นดินก็ได้นะครับนะเมื่อวานเราอบรมไปแล้วนะก็มีสองวิธีวิธีที่หนึ่งก็คือมาเรียนแต่ว่ารุ่นต่อไปเดือนพฤศจิกายนนะครับที่จะเรียนแต่ว่าท่านสามารถที่จะสั่งซื้อชุดซีดีเนี่ยไปเรียนรู้ด้วยตนเองได้
อ๋อครับ อ๋อครับครับ
นะคุณอย่างนี้คุณระนองหรือท่านผู้ชมที่ฟังอยู่นะฮะ พิมพ์คำว่าบ้านโฟมแล้วส่งส่งข้อความนี้ไปที่เบอร์ศูนย์ แปด หนึ่ง หก แปด สอง แปด หนึ่ง สาม ห้า นะครับ
ศูนย์แปดหนึ่งหกแปดสอง
แปดหนึ่งสามห้าแล้วพิมพ์คำว่าบ้านโฟมนะเดี๋ยวจะมีข้อความสำเร็จรูปเนี่ยกลับไปหาคุณระนอง
แปดหนึ่งสามห้าครับ ครับ
แล้วสั่งซื้อตามนั้นเลยจะมีหนังสือสองเล่มนะครับมีซีดีมีดีวีดีเนี่ยสามอันก็รวมเป็นห้า
อ๋อ
ห้าอันเนี่ยแหละครับ จะเป็นชุดหนึ่งในการไปเรียนด้วยตนเอง
ไม่ ไม่ทราบอ่าตกห้องละเท่าไหร่ครับ
เดี๋ยวในนั้นจะบอกไว้เสร็จครับคุณ คุณระนองครับนะเมื่อวานยังมีมาจากคนคุณจากจากสุราษฎร์มาธานีมาเรียนตั้งหลายคน
อ๋อ ครับครับครับ แล้วครับเรียนที่ไหนครับ
เรียนที่กรุงเทพที่นวมินทร์แปดสิบห้าแต่ว่ารุ่นต่อไปเดือนพฤศจิกายนนะครับนะฮะมาเรียนอบรมวันเดียวครับ
ประมาณเดียวอ๋อแล้วทำได้เลยอ่ะ
ทำได้ครับทำได้เพราะว่าไม่ไม่ได้ยากนะ
แล้วไม่ทราบสุด
ความจริงดูวีดีดูเรียนจากหนังสือก็ทำได้เองครับ
อ๋อไม่ทราบที่สุราษฎร์นี่มีอุปกรณ์ขายหรือเปล่า
ความจริงสั่งซื้อจากกรุงเทพได้คือโฟมเนี่ยมันงานหลักส่วนน้ำยานั้นสั่งซื้อ มาทางในหนังสือเล่มนี้จะบอกหมดอุปกรณ์เหล่านี้ซื้อที่ไหนครับ
อ๋อครับ
มีบอกหมดครับนะ
ครับครับครับเดี๋ยวเดี๋ยวสั่งจะไปสั่งซื้อหนังสือ
สนใจ ครับนะหนังสือนะครับดีเข้ามาพิมพ์คำว่าบ้านโฟมนะฮะ
ครับครับ ครับสวัสดีครับครับ
แล้วก็ใส่คำว่า
ครับครับครับ
ศูนย์ แปด หนึ่ง หก แปด สอง แปด หนึ่ง สาม ห้านะฮะแล้วก็ส่งคำว่าบ้านโฟมเข้ามาในเบอร์นี้นะฮะจะมีข้อความสำเร็จรูปแบบ เอ็ม เอ็ม เอส กลับไปนะครับท่านโทรศัพท์ของท่านควรเป็นแบบสมาร์ทโฟนนะถ้าเป็นแบบรุ่นเก่าๆเลยอาจจะไม่ได้ครับ
ครับครับศูนย์แปดหนึ่งอะไรนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวนะ
นะ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก แปด สอง
หกแปดสอง
แปด หนึ่ง สาม ห้า ครับ
แปดหนึ่งสามห้า
สามห้านะฮะแล้วก็พิมพ์
บ้านโฟมนะ
ครับผมได้ได้
บ้านโฟมครับครับครับขอบคุณมากครับครับครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
โอเคครับผมครับนะฮะ ครับนะฮะก็โทรเข้ามาพูดคุยได้นะความจริงเรื่องเรื่องบ้านโฟมก็อย่างที่บอกนะไหนๆถามถามเรื่องไหนผมก็มีเรื่องนั้นให้คุยนะคือเรื่องบ้านโฟมเนี่ยเป็นเรื่องที่ เราอบรมไปเมื่อวานเองครับเมื่อวานนี้เป็นรุ่นที่สี่สิบหก สี่สิบเจ็ดแล้วนะครับนะฮะเราอบรมมาแต่ว่าตอนหลังๆเนี่ยเรามาทำเป็นชุดการสอนบ้านโฟมเราเลยลดเหลือสามเดือนต่อรุ่นนะครับเมื่อก่อนทุกเดือนเลยเดือนละรุ่นเดือนละรุ่นนะครับ พอต่อมาบอกว่าโอ้คนมาเรียนนี่เสียตังค์เยอะนะบางคนอยู่ไกลมากนาราธิวาส ขึ้นเครื่องมาเรียนต้องมานอนในกรุงเทพหนึ่งคืนนะครับ แล้วก็แล้วก็ต้องมาเสียค่านอนอีกหนึ่งคืนเพื่อจะรอเครื่องกลับโอ้เสียค่าใช้จ่ายเป็นหมื่นเลยนะครับทั้งทั้งที่ชุดการสอนค่าเรียนไม่กี่ตังค์นะน้อยมากนะครับนะก็เลยเราทำชุดการสอนนะครับมีหนังสือสองเล่มนะครับเล่มหนึ่งสร้างบ้านเล่มหนึ่งสร้างเฟอร์นิเจอร์ก้อนหินน้ำตกภูเขา แล้วก็มี ดี วี ดี สร้างด้วยโฟมนะก็คือ ดี วี ดี ดี วี ดี นี้เป็นการ พูดคุยภาพเคลื่อนไหว สองอันนะหมายถึงว่าสองแผ่นแผ่นหนึ่งกับบ้านแผ่นหนึ่งกับภูเขาน้ำตกเก้าอี้อย่างเงี้ย แล้วก็จะมีเป็นภาพประมาณ สองพัน กว่าภาพเป็นภาพบ้านโฟมนะครับคือสงสัยตรงไหนก็ดูไปดูมาดูกลับดูไปดูมาหรือถ้าท่านเดี๋ยวมีสายเข้ามาแล้วนะครับคุณไตรรงค์นะครับนะคุณไตรรงค์นะครับจากกรุงเทพสวัสดีครับคุณไตรรงค์ครับ
สวัสดีครับอาจารย์
ครับผมครับผม
ถ้าผมจะปลูกบ้านแต่ตรงทางขึ้นบันไดเนี่ยผม ผมใช้บล็อกแก้วทั้งหมดเนี่ยมันจะร้อนมากไหมครับ
จะจะใช้เป็น
ตรงกำแพงนะครับกำแพงตรงบันได
เอากำแพงเป็นบล็อกแก้วใช่ไหมครับช่วงบันไดใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
ความจริงบล็อกแก้วนั้นมันหนามันหนามากอยู่แล้วนะฮะไม่ได้ร้อนได้แสงเยอะครับ
อ๋อแต่ความร้อนจะจะ
คือคือหมายถึงอยากให้แสงเข้ามาเยอะๆใช่ไหม
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
คือก็เลือกบล็อกแก้วที่เป็นสีฟ้าสีน้ำเงินดิอย่าใสมาก
อ๋อสีเข้มหน่อยสีเข้มหน่อย
ใช่ครับสีสีอย่าให้ขาวมาก
อ๋อปลูกทั้งกำแพงเลยก็ได้ใช่ไหมครับ
ได้ครับได้ครับเดี๋ยวนี้บล็อกแก้วไม่ได้สีขาวอย่างเดียวนะสีสีเป็นลายน้ำตกฝนยังมีเลยครับ
ครับครับครับ อ๋อครับเออเดี๋ยวไอ้ไอ้ไซส์บล็อกแก้วนี่มีไซส์เล็กด้วยไหมครับ
ไม่มีส่วนใหญ่จะเป็นไซส์เดียว
จะมีสิบเก้าเอ้ร้อยเก้าสิบเก้าไอ้ร้อยเก้าสิบเก้าร้อยเก้าสิบใช่ไหมครับ
ประ ใช่ครับประมาณนั้นเลยครับ
อ๋อแต่ไซส์ไซส์ก็ประมาณเล็กๆหน่อยจะไม่มีใช่ไหม
เพราะว่าบล็อกแก้วเนี่ยเนื่องจากว่ามีแก้วสองชั้นมีมีช่องว่างตรงกลางไม่ไม่ร้อนเท่าไหร่นะบล็อกแก้วเนี่ยแต่แสงจะเข้าเยอะ
ครับ ครับแข็งแสงอยากให้แสงเข้าเยอะๆแต่กลัวมันจะร้อนมากนะครับ
แสงเข้าเยอะ อ๋อก็คืออย่างนี้สิครับช่วงหนึ่งอาจจะขาวช่วงหนึ่งเป็นน้ำเงินฟ้าอะไรเงี้ยครับสวยเลย
ผมก็จะ
ครับ
ครับครับผม ผมก็จะปูแบบทั้งทั้งทั้งเงินทั้ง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 ผืนเนี่ยครับ
อ๋อ ใช่โอ้สวยเลยครับเป็นสีน้ำทะเลนะ
ครับ ครับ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 
เขียวก็มีครับสวยสวยครับ
ครับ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 งั้นขอบคุณอาจารย์มากครับปูได้ผมก็ได้ปูเพราะว่าผมก็กังวลเรื่องเรื่องความร้อนอย่างเดียวแหละ
ได้ อ๋อไม่ร้อนไม่ร้อนบล็อกแก้วไม่ร้อนครับเอามือไปอังนี้ไม่ร้อนเลยนะบล็อกแก้วครับ
ครับครับ เอาเลยครับครับขอบคุณมากครับอาจารย์ขอให้โชคดีครับโชคดีครับ
ครับ ครับผมนะ ครับผมอ่านะก็ดีนะฮะถามเข้ามาพูดคุยกันในรายการนะคือผมผมแชร์นี่จากมีประสบการณ์ด้านนี้นะครับเรียนมาก็ด้านนี้เลยนะครับทำงานก็ด้านนี้นะครับปัจจุบันก็ทำงานนะปัจจุบันใครบอกเอ้ยผมไม่ทำงานเอาทำงานอยู่นะครับแล้วก็เอาประสบการณ์มาแชร์จะเห็นว่าผมแชร์ในไทม์ไลน์แชร์ใน Facebook นะครับใครอยากเป็นเพื่อน Facebook กับผมนะฮะก็คือ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก สแลช สำเริงฤทธิ์พริ้งภาษาไทยนะฮะผมเอาเอาคนไทยอย่างเดียวหมายว่าก็เยอะแล้วนะครับก็เลย Facebook ผมเลย slash สำเริงฤทธิ์พริ้งเป็นภาษาไทยหรือจะพิมพ์สำเริงฤทธิ์พริ้งตอนนี้ก็จะเจอผมเยอะแยะไปหมดแล้วนะไทม์ไลน์ก็ใช่ใน ดับเบิลยู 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 ดอท โอเคเนชั่น ดอท เน็ต ก็ใช่นะครับนั่นก็เป็น ที่เขียนมาประมาณสัก สามพัน เรื่องแล้ว อ่าแต่ละเรื่องก็จะเป็นเรื่องก่อสร้างเท่านั้นนะเรื่องบ้านนะครับเรื่องอื่นๆก็ไม่ถนัดเรื่องพลังบวกถนัดนะครับไทม์ไลน์นี้เป็นเรื่องบวกเลยนะเชิงชีวิตเชิงบวกสร้างบ้านเชิงบวกต่อเติมบ้านเชิงบวกประมาณนี้นะครับ อ่าศูนย์ สอง ห้า สอง ห้า สี่ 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 แปดโทรเข้ามาพูดคุยกันนะครับก่อนจะได้หมดเวลานะฮะแล้วก็ เอส เอ็ม เอส ก็ สี่ หก เจ็ด แปด เก้า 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 นะฮะโทรเข้ามาวันอาทิตย์ท่านอย่าไปไหนอ่าห้าโมงเย็นถึงหกโมงนั่งกินข้าวเผลอๆต่างจังหวัดอาจจะกินข้าวเร็วนะฮะนั่งพูดคุยเรื่องบ้านไปด้วยนะยกหูโทรศัพท์ถามเลยโทรพูดคุยฝนตกไหมอะไรหรือว่า อะไรก็ได้ที่แชร์เข้ามานะไม่จำเป็นต้องผมแชร์อย่างเดียวนะเกิดจากมีไอเดียดีๆว่าคือผมเคยแชร์เรื่องเสาเข็มขวดคือคือใครมีขวดแล้วอยากสร้างบ้านเนี่ยนะเอาเอาขวดไปทำเสาเข็มนะเดี๋ยวผมมีเวลาผมจะหาทางทำเป็น ตู้ mock up เล็กๆมานะให้ดูว่าท่านมีขวดก็เอาขวดไปทำเสาเข็มมีไม้ไผ่ก็เอาไม้ไผ่ทำเสาเข็ม มียางรถยนต์เยอะๆเอายางรถยนต์เนี่ยมาทำเป็นบ่อเกรอะบ่อซึมได้นะครับ มีอยู่อาคารอยู่หลังหนึ่งท่านมียางรถไถเยอะมากเลยนะฮะ เขาบอกไม่รู้จะทำอะไรขายก็ไม่ได้ราคาเท่าไหร่ประเด็นบ้านท่านจะกำลังสร้างเลยผมออกแบบเอายางรถไถเลยที่ท่านไม่ใช้แล้วนะครับทำเป็นบ่อเกรอะบ่อซึมต่างจังหวัดนะครับ เนื่องจากท่านมีรถไถโอ้ยางแล้วเส้นเบ้อเร่อเลยนะดีมาก นะแล้วมันกร่อนมากใช้ท่านใช้จนเต็มเหนียวเลยเพราะยางรถไถที่มันไถอยู่ตาม ตามท้องนาอยู่แล้วนะครับก็เอามาทำออกแบบเป็นบ่อเกรอะบ่อซึมขุดไปด้วยไม่ต้องไปซื้อถังส้วมใหญ่ๆนะครับสามารถทำได้นะครับเนื่องจากผมเป็นออกแบบประยุกต์ตามวัสดุที่ท่านมี ยกเว้นนะครับบ้านโฟมบ้านโฟมนั้นต้องใช้วัสดุที่เป็นโฟมเป็น อี พี เอส โฟมไม่ใช่ ไม่ไม่ใช่เป็นโฟมนักเรียนไม่ใช่เป็นโฟมไอ้นักเรียนที่ฉลุนะครับแล้วก็ไม่ใช่เป็นโฟมลอยกระทงนะจะเห็นว่าโฟมลอยกระทงนั้นไม่สามารถสร้างบ้านได้เพราะอะไรเราจะเห็นว่ากระทง ลอยตอนหัวค่ำพอตอนเช้าจมซะแล้ว เพราะโฟมเหล่านั้นดูดน้ำนะครับหมายถึงมันไม่จมมิดหรอกแต่มันจะคว่ำลงเพราะว่าโฟมเหล่านั้นดูดน้ำแต่โฟมสร้างบ้านไม่ดูดน้ำนะครับนะฮะอ่ะมาโทรพูดคุยกันนะสี่หกเจ็ดรู้สึกจะมีสายเข้ามาแปดเก้าเก้าเก้านะครับหรือศูนย์ สอง ห้า สอง ห้า สี่ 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 แปดเหลือเวลาอีกไม่เยอะเท่าไหร่นะฮะมีสายอ๋อสายหลุด สายหลุดนะฮะสายหลุดไปแล้วนะครับมีเวลายังยังพอโทรได้ดูเวลาแล้วโอ้ยังโอเคอยู่นะสายหลุดไปแล้วนะครับ นะผมให้ดูก็ได้ที่ที่บอกว่า บ้านโฟมนี่คือเก้าอี้โฟมให้ดูเลยเก้าอี้ตัวนี้ทำด้วยโฟมเผื่อท่านจะทำเองนะฮะแล้วก็ทาสีลายไม้เก้าอี้ตัวนี้เป็นโฟมนะครับ เผื่อจะทำอะไรเล่นๆอยากได้เก้าอี้เป็นโฟมก็เนี่ยครับนะโฟมแล้วก็เพ้นสีลายไม้อาจจะทำอะไรเล่นๆนะปลดเกษียณแล้วซื้อโฟมมาหรืออย่างนี้ก็ไปเอาโฟมแผ่นๆมาแล้วก็ฉาบปูนซะฉาบปูนเสร็จก็ลงสีลายไม้ซะนะอย่างนี้ครับนะก็เป็นนี่ก็เป็นบ้านโฟมนะครับที่กลมๆอันนี้จะเห็นแถวโคราชเยอะนะครับนะไหนๆท่านอันนี้เป็นรอยน้ำนะครับทำด้วยโฟมเช่นเดียวกันไหนๆท่านถามเรื่องบ้านโฟมแล้วนะครับก็เลยเอามาแชร์ให้ท่านดูใช้พลังงานแสงอาทิตย์ด้วยนะฮะอันนี้เป็นบ้านโฟมพวกนี้ก็เป็นโฟมนะฮะทำสวยๆอันนี้จะขยับเร็วไปหน่อยบ้านกลมๆเนี่ยเยอะเลยแถวโคราชแถว เขาเขียวนะฮะเขาเขียวนะฮะ ก็ท่านติดตามรายการเราเป็นประจำทุกวันอาทิตย์นะครับเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาโดยประมาณนะครับก็จะมีน้องอ้อมอยู่ด้วยนะฮะวันนี้ก็น้องอ้อมไป พักผ่อนลางานซะวันนี้นะฮะก็ติดตามได้เป็นสาระเรื่องบ้านการต่อเติมเรื่องบ้านโฟมเรื่องงานระบบไฟฟ้าประปานะฮะงานปลวกด้วยนะครับปลวกเดี๋ยวนี้มีระบบไล่นกด้วยนะครับเนื่องจากว่านกนี่เป็นส่วนหนึ่งนะฮะ เป็นส่วนหนึ่งที่ทำความรำคาญให้กับบ้าน เดี๋ยวผมจะเอาเรื่องนี้มาแชร์ว่าต้องมี เรียกว่าคลื่นไล่นก หรือมีน้ำเตยไล่นก หรือจะมีคลื่นชนิดพิเศษอย่างสนามบินไม่มีนกเป็นเพราะว่าเขามีไซเรนมี มีไซเรนชนิดหนึ่ง ไล่นกไปจะเห็นว่านกไม่มีเลยบริเวณสนามบินทั้งสองสนามบินเรานะดอนเมืองหรือว่าสุวรรณภูมิก็ตามนะแต่ว่าบ้านและวัดเนี่ยโอ้นกเยอะมาก นะครับมีมีผมไปสำรวจวัดมาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะปรากฏว่าโอ้นกนี่คืออุปสรรค โอ้ทำลายหลังคาโบสถ์หมดเลยนะทำลายไอ้ตรงซอกมุมตามพวกไอ้โบสถ์วิหารอะไรหมดเลยนะจะติดตะข่ายก็ใช่ที่นะครับติดติดตะข่ายก็บดบังไปทุกอย่างหมดเลยนะฮะ เอาละครับท่านติดตามรายการได้เราเป็นประจำทุกวันอาทิตย์นะขอให้ท่านมีความสุขทุกท่านขอบคุณทุกสายนะครับที่โทรมาวันนี้โอ้ดีมากเลยนะเป็นสายที่ทำให้ผมได้ไปค้นคว้าต่อไป ในเรื่องต่างๆนะอย่าลืมติดตามนะครับวันอาทิตย์หน้าสดๆเช่นเดียวกันฝนจะตกฟ้าจะร้องท่านติดตามรายการบ้านๆเราด้วย ได้ตลอดนะครับเดี๋ยววันอาทิตย์หน้าได้เจอกันน้องอ้อมแน่นอนกับผมนะครับสำเริงฤทธิ์พิงค์วันนี้ขอบคุณทุกสายขอบคุณทีมงานทุกท่านนะครับขอให้ท่านมีความสุขหลับฝันดีครับราตรีสวัสดิ์ตอนนี้เลยราตรีสวัสดิ์ไว้ก่อนเพราะว่าไม่ได้ราตรีสวัสดิ์ท่านอีกแล้วนะครับตอนนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ